เอายัง เอา ดันมาหน้าหน่อย เดินบางโคนดูบางโคนด้วยนะดูบางโคนด้วยนะ เอาลงมาลงมาเลย ดูบางโคนด้วย ดูบางโคนด้วย ติดได้ไหมเดี๋ยวพอกัน เอายังพอไหม เดี๋ยวดันหน้าได้ใช่ไหม
ดันได้ลงหย่อนนะเดี๋ยวเอาลงดันเดินหน้า
เอาลง โอเค โอเคไหม
ดันไป
ไม่เอาเชือกเอาโซ่ออกเดี๋ยวดันรถไป ครับวันนี้เรามารีวิวรถอีแตนกันนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 5 ตัน 12 เกียร์นะครับ มีกระจกหลังคา กระจกแบบรถยนต์นะครับ แบบโค้งแล้วก็มีหลังคา ส่วนมาดู หน้ารถกันก่อนนะครับ หน้ารถเราก็จะเป็นพวกไฟ LED ต่างๆนะครับ จะมีไฟหรี่ไฟเลี้ยว มีบอกนะครับ แล้วก็มี ไฟ daytime นะครับ ไฟกันชน ไฟสูงไฟต่ำ เรามาดูห้องเครื่องของเรา ก็จะมีการปิดอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้เครื่องสำหรับทดสอบนี้ทดสอบรถนะครับ จะมีปิดด้านล่างกันพวกโคลนอะไรขึ้นมาเข้าพวกไดชาร์จไดสตาร์ท อายุการใช้งานก็สั้น แล้วก็คันเร่งของเราก็เป็นคันเร่งแบบเหล็ก นะครับ สามารถจะดับ ในขาเดียวกันเลย ไว้ดับเครื่องไม่ต้องมายกวาล์วนะครับ การยกวาล์วก็จะทำให้เครื่อง อายุการใช้งานสั้นนะครับ ดับที่คันเร่งครับ แต่รุ่นนี้แต่เราก็มาไว้ข้างนอก เป็นแต่เสียงเบนซ์นะครับ แล้วก็ มีหูลาก แล้วรุ่นนี้ก็มีที่ปัดน้ำฝนนะครับ ส่วนหลังคาก็มีไฟบนหลังคาไฟดีด้านหน้า แล้วส่วนคานด้านหน้าเนี่ย เราก็ ทำใหม่นะครับ เป็นระบบคานตรงจะไม่ต่ำจะสูงจากพื้น แล้วก็คอจงอางแล้วก็ทำใหม่ทำให้ เวลาเราเลี้ยวเบา นะครับ ไม่ต้องใช้ power การดูแลก็ง่าย ไม่ต้องดูแลอะไรมาก ก็ใช้ได้เลย เลี้ยวได้เลี้ยวอะไรไม่ต้องใช้นะครับ เรามาดูในห้องโดยสารกัน นะครับในห้องโดยสาร รุ่นนี้จะมีคันเกียร์อยู่2อันเราสามารถจะไม่ต้องหยุดรถสามารถสลับปรับสับเปลี่ยนการเข้าเกียร์ได้เลยฮะ แล้วเราไม่ได้ใช้ระบบสายเราใช้เป็นระบบลูกหมากจะเข้าเบาและการใช้งานก็จะยาวนานถ้าเป็นระบบสาย แรกๆใหม่ก็อาจจะเบาพอใช้ไปมีความชื้นเรื่องอะไรสนิมขึ้นก็จะเข้าฝืดแล้ว ลูกหมากนี่ก็หมดปัญหาเรื่องการฝืดการอะไรในอนาคตได้นะครับ และนี่เราก็เป็นระบบเบรกมือ เป็นเบรกมือที่ตูดเกียร์ นะครับ เป็นแบบพวกรถ6ล้อต่างๆนะครับจะไม่ใช่พวก รถกระบะที่ไม่มีระบบเบรกมือต้องมาทำเพิ่มของเรา มากับเกียร์เลย ครับส่วนพวงมาลัยของเราก็ปรับสูงปรับต่ำได้4ระดับ สูงต่ำยืดเข้ายืดออกได้ ส่วนหน้าปัดก็จะมีบอกนะครับตัวแรกตัว P นั่นเห็นนะจะเป็น เบรกมือเห็นไหมครับ กันลืมเอาลง ส่วนตัวนี้ก็เป็นแอมแปร์ชาร์จสำหรับดูการชาร์จ ส่วนตัวนี้เป็นวัดโวลต์ในหม้อแบตเตอรี่ว่าเหลือไฟเท่าไหร่ ไอ้ตัวนี้เป็น เปิดไฟสูงเราจะได้รู้ว่าเป็นไฟสูงเปิดค้างไว้ อันนี้เป็นระบบคัตเอาท์ครับถ้าไดชาร์จทำงานก็จะดับ ตัวนี้จะเป็นไฟ ส่องกลางวัน ส่วนนี้จะเป็นไฟกันชนข้างล่างนะครับ และแต่นี่ก็เป็นแต่แบบ12เสียงสามารถเราจะเปลี่ยนได้ นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนเสียงได้12เสียงอันนี้ก็เป็นระบบคลัตช์เราก็ทำระบบแบบแห้งนะครับจะเบา ไม่ต้องดูแลไม่ต้องกลัวรั่วไม่ต้องเป็นอะไร นี่ก็เบรกคันเร่งนะครับเป็นคันเร่งเหล็ก เวลา เราดับเครื่องเราก็ยันกลับก็เป็นการดับเครื่องนะครับอย่าไปยกวาล์วดับนะครับไม่ดีเขม่าจะสะสมที่หัวสูบ นะครับ กุญแจก็ล็อก มีกดปุ่มล็อกกันร่วงนี่ก็เป็นไฟฉุกเฉิน ดึงออกนะครับ ดูยางหน้ากัน ชุดคานหน้าเราเป็นชุดดิสเบรกนะครับ ขนาดใช้ยางขนาด 7.00 คูณ 15 เป็นผ้าใบ 12 ชั้นนะครับหนา นะครับ แล้วนี่ก็มีไฟส่องด้านหลังเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลัง นะครับ ไอ้ชุดเกียร์เรามี2ลูกนะครับเป็น Toyota 3L เห็นไหมครับจะมีระบบเบรกมือที่ตูดเกียร์ แล้วก็รวมกันแล้วได้12เกียร์นะครับเราก็ทำท่อไอเสียให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนเพลาท้ายแล้วก็เป็นเพลาท้ายของ Isuzu L นะครับ ก็ยางก็เป็น 7.00 ขอบ 15 เป็นกระทะแบบคิ้ว ผ้าใบ12ชั้น ครับแล้วก็แหนบเราเนี่ยเป็นแหนบแบบ บูทเหล็กนะครับแล้วก็มีเสริมอยู่ด้านบน เป็นแหนบ2ชั้นนะครับ สำหรับ รับงานบรรทุก แล้วเรามาดูกระบะกันนะครับกระบะนี่ ขนาดของกระบะ กว้าง 1.70 เมตรยาว 3.50 เมตร ส่วนฝาข้างสูง70 เซนนะครับ แล้วมีรุ่นใหม่นี่เรามีระบบสปริงช่วยในการยกนะครับ เวลาเราเปิดเราก็เปิดทีละด้าน นะครับมีลูกศรบอกเปิด ยกขึ้น ครับ ครับขึ้น นะครับ ก็สปริง นะครับเปิด ทีละด้าน ความสูงของรถเมื่อเราเปิดกระบะแล้วก็จะอยู่ที่ด้านท้ายนะครับสูง 97 เซน นะครับก็ทำให้เรา ขึ้นของอะไรง่ายนะครับ เห็นไหมครับ แหนบ2ชั้นแหนบแข็งไม่มีดึงดังดึงดังเพราะพื้นเราใช้พื้นหนา ความกว้างก็อยู่ที่ 1.70 เมตร ความกว้างของพื้นนะครับ ฝาข้างก็สูง 70 เซน เวลาปิดก็ปิด ย้อนกลับนะครับ มีสปริงช่วยก็จะเบาแรงขึ้นหน่อย ในการปิด เนี่ยพอมีสปริงช่วยแล้วก็เวลาเรายกก็จะเบาขึ้นนะครับ ขึ้นเบา เหล็กหนาๆไม่มีก้าคึกคักเราใช้แผ่นหนาหมด แล้วก็จะมีไฟด้านข้างเป็นไฟเลี้ยวด้านข้างแล้วไฟส่องพื้น เวลายามค่ำคืนนะครับ แล้วเราไล่มาดูข้างหลังกันเลย ข้างหลังนี่ก็จะเป็น ไฟ LED แบบกลมนะครับ ไฟเลี้ยวไฟเบรกแบบกลมแล้วมีตะขอลาก แล้วก็มีคันสำหรับหมุนเอายางอะไหล่ลงจะมียางอะไหล่ด้วย ก็ยางทั้งหมด5เส้นนะครับ พร้อมยางอะไหล่ กันสับอะไรอย่างหนา เพลาท้ายก็เป็นของ Isuzu Belt หรือที่เขาเรียกว่าเพลาลอย เป็นกระทะคิ้ว นี่ก็จะเห็นระบบเกียร์ระบบขับเคลื่อนของเรานะครับ เราวางเกียร์ให้ได้ระดับต่ำที่สุดเพื่อที่ ระดับของ เพลากลางจะได้ไม่ชันมาก จะลดอาการสั่นสะเทือนนะครับ อย่างหัวเก๋งเราเนี่ย ก็จะถอดประกอบได้มีระบบลูกยางกันสะเทือนนะครับทั้งหมด 6 จุด ช่วยในการจะ ลดแรงสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ แล้วก็กระจกก็มีกระจกบานใหญ่ แล้วก็มีกระจกส่องหน้า ไว้มองกันชนหน้าได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดของรถอีแต๋นสุโขทัยรุ่น 5 ตัน 12 เกียร์ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับช่างเอก 0819267661 ขอบคุณครับ พอแล้ว เอาเลยพอแล้ว เดินไปนู่นแล้วไง จะให้พี่ไปส่งนู่น